ครับสวัสดีครับวันนี้ อยู่กับขวัญชัยลายสไตล์ลูกทุ่งนะครับ วันนี้ผมมี เทคนิคนะครับเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆ นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะทำ กลองนะครับทำซาวของกลองนะครับเป็นกลอง คือพูดง่ายๆคือ บี เอส ที ไอ plugin ตัวนี้นะครับเป็นของ บี เอฟ ดี สาม นะครับถามว่านานไหมก็นานมากแล้วนะครับที่เขาออกแบบมานะครับ แต่ทีนี้ว่าผม ผมก็ใช้มานานแล้วแหละนะฮะ แต่เมื่อก่อนที่ผมไปเจอเว็บหนึ่งนะครับผมก็ได้โหลดนำมาใช้นะครับ
Okay.
ก็เสียงกลองถือว่า สดมากนะครับเพื่อนครับเป็นกลองสดมากนะครับแต่ว่าเราจะ นำมาใช้ นะครับให้เหมือนกลองสดจริงนะครับที่เขาตีจริงกันทุกวันนี้นะครับ เราจะมีการปรับแต่งวิธีไหน เราจะทำแบบวิธีไหนนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับวันนี้ผมจะ พาเพื่อนๆทำนะครับทำให้เหมือนกลองสดนะครับในการปรับแต่งจริงๆนะครับเริ่มทำกันเลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมขออนุญาตสวมหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้ยินเสียงนะครับเหมือนครับ คือตัวนี้นะครับเพื่อนครับ ทอมตัวนี้นะฮะมันจะมีสามใบนะครับแต่ว่าถ้าเราไปทำซาวด์ฟ้อนจริงๆนะครับ เราสามารถ เอ่อ add add เข้ามาได้นะครับ add เข้ามาทั้งหกใบได้นะครับเพราะ ซาวด์ฟ้อน preset มาตรฐานเรานะครับมันจะใช้ หกใบนะครับเมื่อครับมันจะใช้หกใบเราสามารถ add เข้ามาได้นะครับ ส่วน add ยังไงหรือเอาเข้ามายังไงเดี๋ยวผมจะ ผมจะทำคลิปไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เรา add กลอง add อะไรเข้ามานะฮะ ก็ อาจารย์หลายๆท่านที่เขาทำลง YouTube เขาก็ ทำไว้แล้วนะฮะแต่ว่า จะละเอียดลึกซึ้งมากแค่ไหน นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่วันหลังเดี๋ยวถ้า เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับ ต้องการนะครับคอมเมนต์ ใต้ล่าง YouTube ได้เลยนะครับเดี๋ยววันหลังผม จะทำให้นะฮะ วันนี้ผมเอาเอาแบบ ทำเป็นซาวด์ฟ้อนก่อนนะครับให้เหมือนให้เหมือนกลองสดจริงๆก่อนนะครับว่าปรับกันยังไงแต่งกันยังไงนะครับ ในหน้าที่นี้มันจะมีอยู่สามใบนะครับ มันจะมีอยู่สามใบ แต่ผม จะทำให้มันเป็นหกใบให้เพื่อนดูเดี๋ยวผมจะพาพาทำนะครับผมจะพาทำ เพื่อนๆใจเย็นช้าๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำ มันจะมีอยู่สามใบเดี๋ยวผมจะ เคาะทั้งสามใบให้ให้ฟังนะครับเสียงกลองคือเป็น preset ที่เขาปรับแต่งมาเสร็จนะครับเพื่อนๆครับดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมสามใบนะครับ จะหลั่นตามกันไปตามลำดับนะครับใบเล็กใบกลางใบใหญ่นะครับ ทีนี้ ผมจะสมมุติว่าผมปรับแต่งนะครับผมปรับแต่งได้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะแซมออกมาเป็นซาวด์ฟ้อนนะครับ แต่สมมุติว่ามันจะมีเสียงรั่วนะครับมันคล้ายกลองสดมากนะครับเพื่อนครับกลองตัวนี้มันจะมีเสียงรั่วเข้ามานะครับเช่นหนึ่ง overhead นะครับเพื่อนครับหนึ่ง overhead สองก็เป็น hi-hat snare กระเดื่อง สมมุติว่าเราแซมนะครับ มันมันติดเสียงน้อยนะครับเสียงน้อยก็คือ พวก snare พวกแส้ snare พวกกระเดื่องพวก hi-hat หรือ overhead มันเข้ามานะครับให้เรามาปิดตรงนี้นะครับเพื่อนครับเราคลิกคลิกตรงใบแรกนะครับทอมแรกใบแรกนะครับนี่ฮะ แล้วเรามาคลิกตรงนี้ครับเพื่อนครับดูตามเมาส์ผมนะฮะ มาคลิกปิดนะครับคำว่า off นะครับเพื่อนครับตอนนี้มัน on อยู่นะฮะบางครั้งมันอาจจะรั่วเข้ามาเราอยากได้เสียงที่สะอาดที่สุดนะครับในการไปทำซาวด์ฟ้อนนะครับให้เหมือนสดเหมือนจริงนะฮะ เรามาคลิกตรงนี้นะฮะ คลิกปิดนะฮะคลิกปิดไปเลยนะฮะแล้วมาคลิกอีกใบหนึ่งครับเพื่อนครับเราคลิก ตรงนี้นะฮะปิดไปก่อนปิดทั้งคลิกปิดทั้ง snare นะครับทั้งสามใบเลยนะฮะเพื่อนนะ พอปิดทั้งสามใบเสร็จนะฮะ หลังจากนี้ เราเราได้ preset ที่เขาทำมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนครับแล้วเราจะ อ่าเราอยากได้เสียง แบบเสียงแบบนี้เอ๊ะมันโทนมันยังไม่ ไม่ได้อยากได้อยากได้โทนสูงๆหน่อยนะครับเราก็มาตั้งตัวนี้ได้นะครับเพื่อนครับตรงนี้ฮะ ตรงที่เมาส์ผมชี้นะฮะ ภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเพื่อนครับ นี่ฮะตรงเมาส์ผมคลิกนี่นะฮะ เราก็มาจูนได้นะครับเพื่อนครับนี่ฮะตัวจูนนะฮะ ผมจะจูนขึ้นประมาณสักสี่นะครับให้เหมือนเอ่อ เสียงกลองของหมอลำนะครับ ประมาณสักสี่นะครับ นี่ฮะแล้วผมลองเคาะดูฮะเพื่อนนะ เห็นไหมฮะ โอ้แม่เจ้า เสียงมัน มันใช่มากครับมันใช่เหมือนของหมอลำมากครับหมอลำเขาจะชอบแบบนี้นะครับคือเป็นทอมแปดนิ้วนะครับเพื่อนครับฟังดูนะ เห็นไหม หลังจากนี้ผมจะมาทำทั้งหมดเป็น หกใบนะครับ ในใน ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างผมจะจูนทอมใบแรกก่อนนะครับแต่ทอมใบสองผมไม่จูนนะฮะทอมใบสองเดี๋ยวผมจะไป จูนที่โปรแกรม GoWave อีกทีนะฮะ นี่ฮะ พอได้ที่นี้เสร็จนะฮะพอได้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ผมจะ save ไปก่อนนะครับเมื่อนะผมจะ save preset ไว้ เผื่อเดี๋ยวเราไปแซมเสียงเราจะได้เลือก preset ที่เราปรับแต่งไว้นะครับสมมุติว่าถ้าเราไม่ save preset ไว้นะครับเมื่อครับ พอเราจะไปแซมเสียงนะครับให้มันเป็นซาวด์ฟ้อน เราจะไม่รู้นะครับแล้วค่าต่างๆมันจะตั้งค่าเป็นมาตรฐานนะครับมันจะไม่ ไม่ตั้งไว้ให้เราแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต save ไปก่อนครับสมมติผม save ไว้นะฮะ ผมเซฟไว้ผมเซฟตั้งชื่อว่า กลองสดนะครับเพื่อนครับ ญาติพิมพ์แป๊บหนึ่งนะฮะ กลองสด นี่นะชื่อกลองสด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษทีนะฮะ อ่าผมเมื่อกี้ผมคลิกผิดนะครับ โทษทีนะฮะเดี๋ยวผมขอเซฟใหม่นะฮะ ผมเซฟ preset นะครับเพื่อนครับผมเซฟ preset ชุดกลอง แล้วผมจะลบออกไปก่อน ผมจะให้เหลือคำว่า เอฟ บี สาม ก็พอนะฮะ เอฟ บี สาม กลองสดนะฮะ นี่นะฮะ เอฟ บี สาม กลองสดผมเซฟนะฮะเพื่อนครับ แล้วทีนี้ เราอยาก อยากรู้ว่าที่เราเซฟเมื่อกี้อยู่ตรงไหนเราก็มากดตรงนี้นะครับเพื่อนครับกดตรงไฟล์ตรงนี้นะครับแล้วมาโหลดนะครับเพื่อนครับโหลด preset from file นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ที่เราเซฟไว้นะฮะ คลิก Open ครับเพื่อนครับโอเคนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะเพื่อนครับเห็นไหม ถ้าสมมุติว่า เอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้ก็ตั้งแบบนี้แล้วทำไมคลิก preset มาก็เหมือนแบบนี้อีกเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบนะฮะ สมมติว่าผมผมจะเลือก preset อื่นก่อนนะฮะไม่ใช่กลองสดตัวนี้นะครับเพื่อนนะครับ ผมจะคลิกเป็นอ่าเนี่ย บี เอฟ ดี สาม อ่า Funky หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ เพื่อนๆดูนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะรอให้เขาโหลดแป๊บหนึ่ง นี่นะฮะมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมฮะ ไม่มีนะครับเพื่อนๆครับดูนะฮะ ที่เราเอ่อ จะจูนคีย์อะไรไม่มีนะฮะ แล้วเราไปดูที่ ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะฮะเพื่อนฮะ คลิกตรงไฟล์นะฮะคำว่าโหลด preset นะครับมาที่กลองสดนะครับ Open นะฮะ นี่นะฮะมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะที่เราจูนไว้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตัวนี้นะฮะแล้วผมจะเข้า ตรงที่ แซมนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนครับพอดีผมลืมไปนะครับผมลืมไปในการปรับแต่งนะครับปรับแต่งให้ให้ให้เหมือนสดปรับแต่งยังไงนะครับ สมมติว่ากลองทอมใบแรกนะครับเพื่อนครับ นี่นะฮะ เราคิดว่าเสียงตัวนี้มันมันบางไปนะครับเพื่อนครับมันบางไปแล้วเราจะทำยังไงให้เหมือนสดเวลาเรา เราปรับไปด้วยแล้วเราดูอ่า YouTube ไปด้วยนะครับดู YouTube ไปด้วยว่าที่กลองสดเขาตีเนี่ยเราอยากจะให้เหมือนสดจริงๆนะครับเพื่อนครับ เราจะปรับยังไงมาตรงที่เอฟเฟกตรงนี้นะครับเพื่อนครับที่เมาส์ผมชี้นะครับดูตรงเมาส์ผมชี้นะฮะ มาตรงเอฟเฟกนะครับ เห็นไหมฮะ คือเขาเขาปรับไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ว่าเราอยากให้มันเสียงมันหนานะครับเพื่อนครับเรามาคลิกตรง ตรง low ตัวนี้นะฮะเพื่อนครับ คลิกตรง low ตัวนี้แล้วเรามาคลิกไอ้ตรงที่ เขาเรียกว่าอะไร sweep อี คิว ตรงนี้นะครับ เราก็เพิ่มขึ้นได้นะครับเพื่อนครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ เพิ่มขึ้นไปแล้วเคาะดูครับเพื่อนครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ เราปรับตรงนี้เสร็จนะฮะเดี๋ยวเรามาเคาะดูนะครับเพื่อนครับ เห็นไหมฮะ โอ้แม่เจ้าเสียงมันสุดยอดจริงๆเสียงมันจะหนาขึ้นนะครับเพื่อนครับ เสียงมันจะหนาขึ้นมากนะครับ สมมุติว่าผม ผมดูไปเสียงมันเสียงมันยังอู้อู้ก้องก้องไปเดี๋ยวผมจะลดลงนิดหน่อยนะฮะเพื่อนครับ ผมจะลดลงนิดหน่อย ให้พอประมาณนะครับเผื่อว่าเราไปแซมแล้วไปลองที่คาราโอเกะอีกรอบหนึ่งมันจะ มันจะมันจะอู้เกินไปมันจะก้องเกินไปนะครับแล้วเราจะ mix ยากนะครับเดี๋ยวผมขอลอง test ดูก่อนนะฮะ ผมเอาลงอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อนครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ แต่ ของผมผม จะไม่ให้ขึ้นเยอะนะครับให้พอประมาณนะครับเพราะกลองใบเล็กนะครับ เสียงมันจะสูงมากนะครับมันจะตีตีดังตึ้ง ตึ้ง ตึ้งแบบนี้นะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวผมขอลดลงอีกหน่อยนะฮะ พอลดลงอีกหน่อยหนึ่ง ผมไม่ขึ้นเยอะนะครับผมจะนิดเดียวนะครับเพื่อนครับ เพราะ preset ที่เขาปรับแต่งมาให้มันมันดีแล้วนะฮะแต่เรามาปรับแต่งจูนปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นคอมนะครับเป็นคอมเพรสเซอร์ในการคุมคุมน้ำหนักการตีของเขานะครับเพราะเขาปรับมาผมก็จะไม่ยุ่งของเขานะครับ เพราะผมกลัวกลัวจะเสีย dynamic นะครับ แล้วผมพอผมทำเสร็จผมจะไป mix ที่ มิกเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอลองดูนะฮะ ผมได้แบบนี้แล้วนะครับเพื่อนครับ ทีนี้ปรับแต่งแบบนี้ได้เสร็จนะครับแล้วก็ save preset เหมือนที่ผมแนะนำให้เมื่อกี้นะครับ save ไว้สมมุติว่าหน้าที่นี้ผม save ไปเรียบร้อยนะฮะผมปิดไปเลยนะฮะปิดไป ครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมขอเอา หน้าจอนะครับหน้าจอของโปรแกรมแซม เสียงขึ้นมาก่อนนะฮะ นี่ครับเพื่อนครับ หน้าจอโปรแกรมแซมเสียงจะเป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผม ขอแซมออกมาก่อนนะฮะของแซมออกมาแล้วเร็วเอ่อแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปปรับ กันที่โปรแกรมเบียนไนทีนะครับขอแซมเสียงก่อนนะฮะ จะได้มาแล้วครับเพื่อนครับสิบแปด สิบห้า สิบเอ็ด แต่มันมีอยู่สามใบนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะพาทำเป็นหกใบนะครับ ทีนี้เรา save เราหาที่ save ก่อนเราก็นำเสียง จากที่เราแซมไปเมื่อกี้นะครับแล้วเราก๊อปมาไว้ทั้ง หกเบอร์นะครับ หกเบอร์แล้วเดี๋ยวเราจะมาจูนเสียงที่นี่นะครับให้มันเป็นหกใบเลยนะฮะ ครับเพื่อนครับ ผมขอ เปิดนะครับ เปิดไฟล์ที่เราเซฟไปเมื่อกี้นะฮะ อยู่ที่ ทอม บี เอฟ ดี สาม นะครับ เราลากคุมทั้งหมดเลยครับเพื่อนครับ ลากคุมเข้ามานะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่ทีละเสียงละเสียงให้เพื่อนดูนะฮะ เห็นไหมฮะ คือเราก๊อปไฟล์ตัวนี้นะครับเพื่อนครับ ก๊อปไฟล์เบอร์ สี่สิบแปด ที่เราได้เมื่อกี้นะครับ ก๊อปมาแล้วเรามาเปลี่ยนชื่อให้เป็น ห้าสิบ นะครับ เพราะทอม ทอมมันมันจะตีอยู่สองใบนะครับ ใน ซาวด์ฟ้อนมาตรฐานของ จี เอ็ม นะครับ จะมีเบอร์ ห้าสิบ กับ สี่สิบแปด นะครับ สองใบนะครับ ตีหนักตีเบานะครับ ทีนี้พอเราก๊อปมาแบบนี้เสร็จ เดี๋ยวผมจะจูนนะครับ ผมจะจูนเสียงนะครับ ทอม ห้าสิบ ผมจะไม่จูนนะครับ ผมจะมาจูน สี่สิบแปด ให้มันต่ำลงมานะครับ ผมจะลดลง ประมาณ สิบ นะครับ ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเยอะไปเสียงมันจะห่างกันมากนะครับ เราจะให้มันเสียงมันไล่กันนะครับเหมือนครับ เดี๋ยวผมขอมาตรงที่ เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ ตรงเมาส์ผมชี้นะครับ มาตรง pitch ตัวนี้นะครับ แล้วมาจูนนะครับ เดี๋ยวผมจะลดลงประมาณ สิบ นะให้เหลือ เก้าสิบ นะครับ จากร้อยให้เหลือ เก้าสิบ นะครับเหมือนครับ เดี๋ยว test ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เสียงมันก็จะ ลดหย่อนกันตามกันมานะครับ ที่เราจูนคีย์ไว้นะครับ คลิกดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เสียงได้พอดีนะฮะ ตัวนี้ยังเหมือนเสียงเสียงเบอร์ สี่สิบเจ็ด อยู่นะฮะ เมื่อกี้สี่สิบห้านะครับ แต่เราก๊อปมาอีกตัวหนึ่งเป็น สี่สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลดทอนเสียงตัวนี้ให้มันต่ำลงนะฮะ ผมก็จะลดเหมือนกันนะครับครับ เหมือนเดิมนะฮะ มาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวลดลงมา สิบ นะครับ ลองดูนะฮะ เทสดูนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะลั่น มันจะลั่นตามกันมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทสตัวนี้อีกนะฮะ ผมจะหลั่นตรงนี้ลงนี้อีกนะฮะ ผมจะลดคีย์ลงมาอีก สิบ อย่างละสิบหมดนะฮะเพื่อนๆนะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องการเสียงแบบไหนนะครับ ก็ค่อยๆเลื่อนปรับเอานะครับ ปรับตัวนี้นะครับ ลดคือเสียงคีย์มันจะต่ำลงนะครับเพื่อนครับ แต่ถ้าเราเพิ่ม คีย์มันก็จะบวกขึ้นนะฮะ ผม ลดลงประมาณสิบนะครับ ผมโอเคแล้วผมจะเทสดูนะฮะ พอได้ครบทีนี้ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ เราจะปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยว เราจะไปทำที่ เวียนนานะครับ เราจะทำที่เวียนนา ว่า มันจะออกมาเหมือนจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ผมเปลี่ยนหน้าต่างมาตรงที่ ตรงเวียนนานะครับเปลี่ยนมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ตั้งชื่อก่อนนะครับมาตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อเป็นทอมหนึ่งนะครับ ทอมหนึ่ง ทอมสอง แล้วก็ทอมสามนะครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวผม นำแซมเสียงเข้ามาก่อนนะฮะ เมื่อกี้ผมเซฟไว้ที่ บี เอฟ ดี สาม ตัวนี้นะฮะ ผมเอามาสองตัวนะฮะ เขาบอกว่าจะให้ลิงก์เสียงเป็นสเตอร์ไหมนะครับนะที่นี้ผมไม่เอานะผมกากบาททิ้งนะฮะ เดี๋ยวผมขอนำแซมเข้ามาทั้งหมดก่อนนะฮะ นี่ก็เป็นสี่สิบอ่า สี่สิบ เออไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอลบออกก่อนนะฮะ มันต้องสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบห้าครับตัวนี้เข้ามาห้าสิบผม โค้ดไฟล์ก่อน ทอมสอง สิบเจ็ดกับสี่สิบห้านะครับ แล้วก็ทอมสามทอมสามก็ add เข้ามาเหมือนกันนะครับเพื่อนครับ add เข้าไปนะครับพอเรา add มาทั้งสามแล้วนะครับทีนี้เรามาเริ่มทอมหนึ่งก่อนนะครับมาตรงที่เอ่อ instrument นะครับมาคลิกตรงนี้นะ new instrument แล้วก็มาคลิกตรงคำว่าเอ่อ ตรง select ก็ได้ครับถ้าถ้าถ้ามันไม่ติ๊กแบบนี้นะครับเพื่อนครับให้มากดตรงนี้นะครับ ให้มีลูกศรกดตรงนี้นะครับแล้วมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นทอมสองครับ นี่ขอโทษทีครับทอมหนึ่งนะฮะ ทอมหนึ่งแล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ ทีนี้มาทอมสองนะครับณตอนนี้จะใช้เวลาหน่อยนะครับเพื่อนครับ ต้องอดทนดูไปก่อนนะครับ ทอมสอง เดี๋ยวมาทอมสามครับ New Instrument เหมือนกันครับ พอทำสามเสร็จเราได้เสร็จทีนี้เรามาทำนะครับเรามาทำตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ตั้งชื่อคือเป็น key range ของเขานะครับว่าจะให้เขาตีไปเท่าไหร่นะครับ ผม ผมใส่ชื่อไว้แล้วล่ะตัวนี้เป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ สี่สิบเอ็ด ต้องใส่เหมือนกันนะครับนะครับต้องใส่เหมือนกันแบบนี้นะฮะ อ่าสี่สิบสามนะฮะโทษทีนะฮะ แล้วตรง key root key เราต้องบันทึกต้องใส่ค่าให้เขาด้วยนะครับถ้าไม่ใส่เสียงมันจะไม่ ไม่เป็นไปตามที่เราทำไว้นะฮะ สิบเอ็ดก็ enter ไปเลยนะครับเพื่อนครับสิบสามก็ enter ไปเลยนะ ตอนนี้มาที่ ตรง volume หางเสียง release ตัวนี้นะครับ ส่วนมากปกติทอมผมจะใส่อยู่ประมาณ สิบสองนะฮะสิบสองนี่จะพอดีนะครับเพื่อนครับ ใส่สิบสองไปอย่าลืม enter ด้วยนะฮะ ทีนี้ใส่เรียบร้อยนะครับเพื่อนครับมาตรง preset นะครับ คลิกตรง new preset คลิกตรงทอมสามนะครับ ส่วนแบงค์เรากำหนดเป็นอ ของเสียงทอมเสียงกลองชุดมาตรฐานเราจะตั้งกำหนดค่าเป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบแปดนะครับแบงค์ศูนย์นะฮะอย่าใส่ผิดนะครับใส่ผิดตัวนี้เวลาไปเล่น ที่คาราโอเกะเพี้ยนผิดเพี้ยนมากนะครับบางครั้งเสียง อาจจะไม่ออกนะฮะ ก็คลิกโอเคไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับเพื่อนครับว่ามัน จะขึ้นไหมนะฮะ นะเสียงมาแล้วนะฮะแต่เพื่อนๆฟังตรงนี้ คือมันอาจจะไม่เพราะนะครับเพราะ โปรแกรมเรนาตัวนี้เป็นหกสิบสี่บิตนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดตรงที่เป็นเวอร์ชัน เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งห้า อะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะจะไปเปิดให้ดูนะครับแต่เวอร์ชันตัวนี้เสียงมันอาจจะเพี้ยนหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมขอทำให้ครบก่อนนะครับ ทำให้ครบทั้งทั้งสาม สามใบก่อนนะครับ สี่สิบห้าขีดสี่สิบห้านะครับ สี่สิบเจ็ดขีดสี่สิบเจ็ดนะฮะ ตรงนี้ก็ตั้งใส่ root key ไปครับใส่ root key เหมือนเดิมนะฮะสี่สิบห้า ตรงนี้ก็สี่สิบเจ็ดนะครับ หางเสียง release ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนครับสิบสอง ตั้งไปสิบสองนะฮะแล้วเสร็จก็มาตรงที่ new preset นะครับคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะฮะแล้วคลิกตัวนี้อีกรอบหนึ่งจะเป็นตอมสองครับ ผมจะไปไวๆหน่อยครับเพื่อนครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ ท่านเพื่อนท่านไหนดูไม่ทันนะครับดูคลิปไม่ทันให้ย้อน กลับมาดูใหม่นะครับที่ผมทำไว้นะครับ มาตรงที่ root key สี่สิบแปดนะครับ ห้าสิบ แล้วมาตรง release นะครับหางเสียง สิบสอง New preset นะครับเหมือนครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเหมือนเดิมนะฮะ ทอมหนึ่ง คลิกโอเคทีนี้ สามใบนะครับเราเสร็จเรียบร้อยนะฮะเพื่อนนะเราเสร็จเรียบร้อยเรา save นะครับ save ไว้ที่ไหน save ไว้หน้าจอที่เราทำไว้เมื่อกี้ save ไว้ตรงที่เราทำเมื่อกี้นะครับที่เราเขียนชื่อไว้ทอม บี เอฟ บี สามนะครับ save ไปก่อนนะครับเพื่อนครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไป เปิดเสียงให้เพื่อนดูนะครับว่าที่เราทำไปเนี่ย เสียงมาโอเคไหมเป๊ะไหมที่เราทำไว้นะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟล์นะครับตัวนี้เป็น เวียนาเวอร์ชัน ศูนย์จุด ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้จะเสียงดีมากนะครับเดี๋ยวผมเปิดที่ทำซาวไว้เมื่อกี้นะครับทำซาวฟอนต์เมื่อกี้ให้ดูนะฮะ ทอมหนึ่งนะครับ ทอมสองนะครับ แล้วก็ ทอมสามนะครับ ทีนี้ผมจะทดสอบเสียงให้ดูนะครับว่ามันตรงไหมนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนนะ ทอมสองครับ ทอมสามนะฮะ นี่ฮะได้ทั้งครบหมดแล้วนะครับเพื่อนๆครับในการทำ ซาวฟอนต์นะครับทั้งหกใบนะครับ ก็ ไม่ยากมากมายนะครับขอแต่เพียงให้เราว่าเราเข้าใจนะครับในการทำซาวฟอนต์นะครับ และวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ หาก คลิปนี้นะครับมีความรู้กับเพื่อนๆนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ขวัญชัยนารายณ์นะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนได้รับชมนะครับก่อนจากลากันไปนะครับฝากเพื่อน กดตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับวันนี้ผม ต้องขอจากลาเพื่อนไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ